สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ SC ปอนะคะ ที่ปรึกษาการขายของ ISUZU หัวเชียงจันทร์จำกัดค่ะ วันนี้นะคะปอนก็มีโปรโมชั่นนะคะ สุดพิเศษมาเสนอลูกค้าทุกท่านนะคะ เป็นรถรุ่นนะคะแคปโฟ1.9 นะคะ ตัว S นะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะสำหรับสายซิ่งสายแซดทั้งหลายนะคะ ไม่ควรพลาดโปรนี้นะคะ วันนี้นะคะแคมเปญสุดพิเศษของเรานะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 8,900 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 9,400 เท่านั้นค่ะ สายซิ่งสายแซดนะคะ ขอย้ำเลยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ แคมเปญนี้นะคะสำหรับลูกค้า 20 ท่านแรกนะคะ หมดเขตในวันที่ 30 มิถุนายน 2563 นี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจติดต่อเบอร์เซลปอนนะคะ 0944926265 ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดจะซื้อรถ Isuzu คิดถึง Isuzu หัวเชียงจันทร์ถูกต้องที่สุดค่ะ